ฮัลโลพ,พี่อามครับว่าว่าผมผมอมม์องหนึ่งกับพี่เหยได้ไหมครับพี่ได้ดิเพราะว่าผมผมต้องเล่นครั้งสุดท้ายแด้วยนะพี่อเอาไม่ได้สุดท้ายอรพี่เอาทำไมอ่ะการเรียนผมตกอะครับพี่โอ้เชี่ยไาครับพี่เศร้า่ะขนลุกเลยว่ะโอเคได้ครับได้ได้ไดได <First> Blood. ผมขอไม่โวยนะทุกคนแม่จะร้องไห้ปะได้แม่เอาอเลยจะบอกทุกคนว่านะครับผมน้องคิวคือเป็นคนแรกที่เข้ามาในแขนนี้เลยนะครับผมแล้วเขาก็อยู่นานที่สุดเลยนะครับผมคิดไม่ถึงเลยว่าเขาจะมาต้องแบบว่าเราต้องจักกันแล้วครับทุกคน First First Blood First Blood ทุกคนเหมือนน้องเขาเล่นไม่ออกสงสารน้องเขาอะผมไม่อยากให้น้องเขาไปเยอะ่ะแต่มันเป็นเหตุจำเป็นจริงๆอะไม่เป็นไรไม่เป็นไร First Blood สวัสดีครับพี่อาร์มขอขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณเวลาที่ผ่านมาครับผมจะไม่ลืมพี่นะครับผมจะจำพี่ตลอดไปครับ